ทักทายมวลมิตรสหายทุกคนนะครับ วันนี้ก็ทำส้มตำนะครับผม ไม่เผ็ดเท่าที่ควรนะฮะ ใส่มะเขือหน่อย ถั่วไม่มีนะฮะ ออกรสแบบเปรี้ยวหวานนิดๆ นะ นี่ก็หมูยอครับผม แล้วก็อันนี้ก็เป็นไส้ตันนะ เออ ไม่ใช่ ไส้ธรรมดานะ ยำแบบเหนือนะครับผม ใส่ผักเยอะหน่อย จะกินผักนะครับผม ผักแพวนะฮะ นี่ก็เป็นไส้นะฮะ อันนี้ก็เป็นข้าวเหนียว เดี๋ยวแคบหมูอยู่ที่นู่นนะครับผม แคบหมูอยู่ไหนแล้ว เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวไปหาแคบหมูก่อนนะครับผม แคบหมูอยู่ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ มืดหน่อยนะฮะ แคบหมูอยู่ตรงนี้นะ โอ้ ยกไม่ค่อยไหวแล้วนะครับผม อึบ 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 ถ้วยใหญ่หนักหน่อยนะฮะ มาไว้ตรงนี้หน่อย ที่เดิมนะครับผม แคบหมูก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ เป็นของเม็กซิกัน แต่ว่ากินได้อยู่นะ อร่อยอยู่นะ แคบหมูเม็กซิกันนะฮะ แบบนี้นะครับผม แต่รสชาติออกไทยเรานะ มากินข้าวด้วยกันนะครับผม วันนี้นะ ส้มตำ อันนี้ผมอยากกินตัวนี้มากกว่านะฮะ ไส้ตันไม่รู้ใครจะกินบ้าง ไม่ใช่ไส้ตันนะ ไส้ใหญ่นะ ต้มตั้งนานนะ เปื่อยแล้วละ แล้วก็ใส่ผักแพว ใส่ผักต้นหอมผักชีอะไรไม่รู้เยอะแยะเลยนะฮะ เอาทำน้ำพริกลาบทางเหนือนะ ใส่เข้าไป ต้นหอมผักชี สะระแหน่ ชีฝรั่ง และผักแพวที่ว่านะ จะอร่อยมากตัวนี้นะ นะครับผม ทำน้ำพริกลาบนะฮะ มากินด้วยกันนะครับผม นะฮะ ส้มตำหมูยอ แคบหมู แล้วก็ยำไส้ใหญ่นะ สูตรเหนือนะ แล้วก็ข้าวเหนียว จบแล้วนะครับผม วันนี้ก็อาหารมีเมนูก็แค่นี้ครับผม ชีวิตอยู่ในอเมริกาก็พอได้กินนะครับผม แต่ให้มันเหมือนเมืองไทย 100% คงไม่ได้นะ โอเคนะ ใส่มะแขว่นด้วยนะฮะ ตัวนี้นะฮะ พริกลาบทางเหนือใส่มะแขว่นด้วยนะฮะ อะไรประมาณนี้ โอเคนะครับผม มากินด้วยกันนะครับ